ไม่เป่าก็ถือว่าเรากั้นลมหายใจแต่เวลาที่คนที่ไม่เป่าเลยเนี่ยแล้วลงไปเนี่ยเราจะรู้สึกตึงรู้สึก รู้สึกตึงขมับรู้สึกอึดอัดแน่นอกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเราก็จะปวดหัวแต่ถ้าเราเป่าลมด้วยเราจะรู้สึกผ่อนคลายเหมือนเหมือนได้มีการแลกเปลี่ยนก๊าซภายใน
เป่าแต่แรกเลยใช่ไหม
ไม่ใช่พอเราหายใจเข้าไปปุ๊บเราลงไปปุ๊บดูไปใต้น้ำแล้วก็ค่อยๆเป่าเบาๆปุ๊บอย่าเป่าจนหมดพอเราเป่าหมดปุ๊บด้วยธรรมชาติของเราเราก็จะต้องหายใจเข้ามันยังไม่ทะลึ่งเลยหน้ายังไม่พ้นน้ำกูลงหมดแล้วกูต้องหายใจเราก็ดูดน้ำไปนึกว่าเฮลูโบ พร้อมนะเอาใหม่นะตอนนี้เราทำพร้อมกันสองคนเอาหันหน้ามาเจอกันสิสาวๆหนึ่งสองฮบ
จะลอย จะลอย
ตื่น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 ดีมากอ่ะหันหน้ามาเจอผมครับอ่ะหนึ่งสองมือแตะพื้นฮบมือแตะพื้นมือแตะมือแตะมือแตะ อ่าเยี่ยมมากอ่าเป็นแบบนี้อ่าใช้สองมือแตะพื้นหนึ่งสอง ฮบ เยี่ยมมากลืมตาสิคะโยม น้ำมันไม่เข้าแล้วแล้วแล้วโยมจะหลับตาทำไม ครูฤทธิ์เนี่ยก็มืดอุตส่าห์ใส่สีแดงหลับตานี่แดงก็ช่วยไม่ได้เออมองไม่เห็นครูเลยเอาหนึ่งสองฮบก้มมู ได้นะ โลกนี้สดใสเยอะถ้าเราลืมตาถ้าเรามีอิสรภาพในตัวเองนะครับเราก็จะลอย อิสรภาพนั้นปะไม่ได้อยู่ที่ร่างกายไม่ได้อยู่ที่โซ่ตรวนแต่อยู่ที่จิตใจนะคะน้องนานาครับ ถ้าจิตใจเราปลดปล่อยได้ เราก็จะลอยได้อย่างดีนะครับยกตัวอย่างนะครับเมื่อกี้นะนะครับของพี่อยู่ที่ปลายเท้า พี่จะกลัวโดยที่เล่นท่ากินนารีแบบนี้ งอขาพี่เหยียดขาไปเลยสองคนให้รู้สึกข้อเข่าเราตรงส่วนของพี่นะครับตรงทุกจุด ตรงเสร็จพี่ก็ยกขึ้นด้วยไม่ต้องยกพี่ตรงแล้วปล่อยสบายๆการที่เรายกอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งขึ้นมาพ้นน้ำจะทำให้ส่วนที่เหลือจมน้ำแต่ถ้าทุกส่วนอยู่ในน้ำเสมอกันทุกส่วนก็จะลอย เข้าใจไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากลอยเราให้แขนสบายๆและเสมอผิวน้ำและการที่เรากางแขนเนี่ยเราต้องชูมาทางด้านหน้าถ้าเรากางแขนแล้วแขนเนี่ยเสมอกับหัวไหล่เราอย่างนี้นะครับเราจะรู้สึกว่าหน้าเราเนี่ย ทิ่มลงไป เพราะมันไม่มีตัวค้ำยันเหมือนกับบ้านไม่มีเสา นึกออกไหมครับเหมือนมะละกอเอ็นเราก็ต้องไปค้ำมันอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าเรามีมืออยู่อย่างนี้นะครับเราจะมีตัวค้ำนะครับแล้วมันจะมาง่ายนะครับ อ่าอันนี้เอ่อเพลินว่าชีมีความสามารถอ่าชีมีความสามารถอ่าเอาใหม่นะครับหนึ่งสองฮบก้มปึ๊บอ่านะครับเนี่ยการแบบนี้จะลอยได้ดีเห็นไหมก้มหน้าลงไปถ้ามือเราไม่ยกขึ้นมานะหัวก็นั่นเห็นไหมคนยังลอยเท้าส้นตรงส้นเท้ายังลอยเลยอ่าลุกขึ้นยืนตื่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 นเออถ้าตบมือให้เพื่อนหน่อย อ่าอ่าตามพี่บ้างแล้วนะครับหนึ่งสองหายใจเข้า ฮึบก้มปึ๊บ ก้มหน้าลงไปอีกก้มอีกก้มอีกกางขาตรงขาเหยียดตรงก้มไหมก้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 มหน้าลงไปก้มก้มเออก้ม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 อีกก้มอีกก้มอีก อ่า เยี่ยมมากถ้าผมเคาะหัวแสดงว่าหัวยังก้มไม่พอต้องก้มลงไปอีก รีบก้มลงไปพอก้มลงไปปุ๊บแล้วจะลอยเลยและไม่ต้องไปดู ไม่ต้องดูนิ่งไว้เลยอ่าตาเราบ้างนะครับหนึ่งสองฮึบก้มปึ๊บ ก้มหน้าลงไปก้ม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 อีกก้มอีก อ่าหนึ่งสองสามสี่ปึ๊บอ่าแล้วขึ้น เยี่ยมมากเออเห็นไหมสังเกตไหมลมพี่รู้สึกว่าไม่แน่นอกละรอบนี้เพราะพี่เป่าลมออกมาแบบ smooth มาก เดิมพี่แบบ อ่ะตอนนี้เราก็จะรู้สึกว่าเราเราไม่แน่นอกและความดันก็ไม่ขึ้นด้วยแต่ถ้าเรากั้นลมหายใจแล้วเป่า เราเป่าเหมือนกันแต่เราเป่าแบบบีบแล้วเหมือนเรากั้นลมหายใจมันก็จะปวดหัวมาชนกำแพง นะครับและใช้มือนะครับ เป็นแบบนี้ค่อยๆโน้มตัวเอมาและเท้าถีบกำแพงเบาๆแล้วผมจะรอรับต้องก้มหน้าก่อนนะก้มหน้าพุ่ง แล้วก็เอนตัวลอยนะครับเอาหนึ่งสองหายใจเข้าฮึบก้มแล้วพุ่งเออเห็นไหมเขาจะลอยมาเห็นไหมลอยมา อ่า ก็ถึงเลยเห็นไหมล่ะเยี่ยมมากเพื่อนเราที่เก่งจริง อ่าเก่งจังเลยอ่าหนึ่งสองฮึบก้ม นะลอยใช่ครับชูมือมาทางหน้า อ่าเยี่ยมมากอ่ะมา ใช่ครับประกบกันก็จะทำให้มั่นคงแต่อันดับแรกตอนไปเนี่ยไม่ต้องประกบขากลับค่อยประกบอ่าเอาเอาต้นก้นไปชนกำแพงแขนเหยียดออกมาอย่างนี้นะครับอ่าหายใจเข้าก้มหน้าค่อยๆโลตัวมาทาง หนึ่งสองฮึบโลตัวเบาๆโลตัวโลตัวก้มหน้าก้ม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  อ่าเป็นไงลอยมาไหมเออเยี่ยมมากเดี๋ยวเวลาขากลับไปนะครับใช้มือทับกันแบบนี้ถ้ามือทับกันแบบนี้มันจะค้ำกันมันจะค้ำให้เรามั่นคงแต่ถ้ากลางเงี้ยมันจะโคลงเคลงอ่านะไม่ต้องไม่ต้องล็อกกันเอาแค่ทับเอออย่างนี้ดีมากมือไหนทับไหนก็ไม่สำคัญหนึ่งสองหายใจเข้าก้มตัวก้ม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  อ่า เยี่ยมมากเป็นไงพี่
สั่นเยอะ
เป็นไงพี่มันลอยไปแบบง่ายได้ใช่ไหมมันไม่ยากอย่างที่คิดโอ้ยทีแรกนะนี่เดี๋ยวผมจะถอดรหัสให้ดูทีแรกกำลังจะออกกูแล้วเหรอ แล้วกูจะจมไหม จะช่วยกูขาขาไปนะเห็นนั่งเห็นกูอยู่ข้างหน้ายังรู้สึกอุ่นใจขากลับ จะลอยนะอย่างเงี้ยอ่า อ่าหนึ่งสองเฮ้ยก้ม อ่า ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นอ่าเยี่ยมมากโอเค ต้องชิดติดกัน ขาเออขาชิดติดกันไม่ต้องกางอ่าขาชิดติดกันแล้ว แขนเหยียดตรงนะครับอ่าแขนเหยียดตรง อันไหนก็ได้นะครับอ่าพร้อมนะครับหนึ่ง